สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของแอป Bucksify นะครับในส่วนของแอปนี้สามารถถอนเข้าในส่วนของ Wallet ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะตอนนี้มันก็ อ่าผมก็รับคะแนนไปเรื่อยนะครับตอนนี้ขึ้นเลเวลห้านะครับอ่ะ เลเวลห้าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี ผมก็จะขึ้นในส่วนของเลเวลหกนะครับ มันก็จะสะสม อี เอ็กซ์ พี ไปเรื่อยนะครับถ้าขึ้นเลเวลหกมันจะมีโบนัสในส่วนของถ้าทำแบบสอบถามเนี่ยจะเพิ่มอีกยี่สิบห้าเอ่อศูนย์จุด อ่าเขาเรียกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รับโบนัส อ่ะ อีกอันนี้เป็นของแต่ละวันสูงสุดนะครับจะได้หกนะ แล้วก็ รับ อ่า Max Daily Gift นะครับก็ เท่าไหร่เนี่ยอ่า สาม บี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ Level Up เนี่ยจะได้อยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับตอนนี้ผมสะสมได้ หกหมื่น เอ้ย หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ประมาณหกสิบเจ็ดเซนต์นะครับถ้า หนึ่งหมื่น เนี่ย หนึ่งหมื่น บี เอ็กซ์ ที จะได้เท่ากับหนึ่งดอลลาร์นะครับ ในส่วนของตัวนี้ถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ เข้ามาในส่วนของ Wallet นะครับ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด เข้ามา Withdraw นะครับ กด Withdraw ปุ๊บเลือกในส่วนของ Gift Card นะครับตัวนี้ คลิกเข้ามาปุ๊บ Gift Card ตัวนี้จะใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่น กว่านะ สองหมื่นสี่พัน นี่แหละหนึ่งร้อยนะครับ มาดูกัน นี่ครับตอนนี้มาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ใช้ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย คะแนนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับเรามาดูในส่วนของการเชิญเพื่อน เอ่อ นี่ครับ refer earn นะครับ เชิญเพื่อนอันนี้เราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการเชิญเพื่อนนะครับเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เพื่อนได้คะแนนหนึ่งร้อยเราจะได้สิบนะก็จะประมาณนี้ทั้งหมดใส่ของผมมาสิบเก้าคนนะครับ คะแนนเนี่ยเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็มันจะมีเลเวลของแต่ละคนนะของเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวคนอื่นก็เลเวลหนึ่งกันหมดเลยครับมีเลเวลสองอยู่คนเดียว ก็อยู่ประมาณนี้อ่าวันนี้ ผมได้รับจากเพื่อนเท่าไหร่เนี่ยได้ได้รับจากเพื่อนสามเหรอ มาดูในส่วนของ My Wallet นะครับ มันจะมีคะแนนบอกนะว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้ส่วนใหญ่ผมจะทำแบบสอบถามเนี่ยส่วนใหญ่ผมทำไม่ค่อยถนัดนะมันจะปลิวซะส่วนใหญ่นะอันนี้ผมก็เลย รับทุกชั่วโมงไปนะครับนี่ได้จากเพื่อนอ๋อวันนี้ได้จากเพื่อนหนึ่งนะครับนี่ ที่เหลือผมก็รับทุกชั่วโมงนะครับ อันนี้มันค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าผมรับพวก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรบัตเบรก แคชชีนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยชิลไปนี่ก็มารับ นี่นะครับ ก็รับทุกชั่วโมงไปนะครับถ้าใครที่ ไม่ถนัดทำแบบสอบถามก็รับเหมือนผมนะก็คลิกเนี่ย continue นะครับ continue เพื่อมันจะมีให้ใส่เราก็ติ๊กถูกบางทีมันก็ให้เลือกนะมันจะมีพวก ให้เลือกตามรูปเช่นมีแท็กเตอร์เราก็เลือกแท็กเตอร์นะครับทั้งหมดที่อยู่ในรูปนะที่เราเห็น อ่ะก็จะได้ประมาณนี้ครับ สิบเอ็ด บี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ สี่ นะครับ นี่เราก็คลิกใน สาม ขีดนะ คลิกมาปุ๊บแล้วก็ในส่วนของ Dashboard นะครับ อ่ะคลิกเมื่อกี้ผม อี เอ็กซ์ พี อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ถึงจะขึ้น เลเวล สี่ นะครับ ตอนนี้บวกไป สี่ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะ แล้วก็ในส่วนของการทำแบบสอบถามก็เข้ามาตัวนี้นะครับ อ่า offer wall นะครับเนี่ย earn earn credit นะครับ อันนี้ทำแบบสอบถามจะได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรได้ ได้คะแนนนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าไม่ปลิวนะครับ ส่วนใหญ่ผมทำแล้วมันปลิวนะครับ อันนี้บางคนนี่ทำได้เท่าไหร่เนี่ย สามพัน สามพันบวกนะ แต่ว่าผมทำแล้วมันปลิวอะ ผมทำประมาณ สี่ห้า อันละ ก็เลยเน้นรับชั่วโมงดีกว่า หรือว่าผมไม่ค่อยถนัดด้วยแหละ อันนี้แอปนี้ผมก็ทำอยู่นะ แต่ว่าไม่เคยได้ทำสักทีนะครับ ก็คือในส่วนของเอ่อเว็บไซต์ผมก็โหลดมาแอปผมก็โหลดมานะครับ ในส่วนของตัวนี้ แต่ก็ไม่เคยทันนะครับ เพราะว่ามันทำมันมีจำกัดนะ อ่ะโอเค ก็จะมีประมาณแล้วก็หาเลือกทำเอานะครับ อืม ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ผมถนัดแนวแบบเออกดรับทุกชั่วโมงประมาณนี้ฮะ นี่ผมก็รับไปเรื่อยๆนะครับ จาก ห้าพัน คะแนนขึ้นมา หกพันเจ็ดร้อย นะก็ดูประวัติได้นะครับ นี่ก็รับนี่ครับมันจะขึ้นอ่า Hourly Gift นะครับ เดี๋ยวผมรอดูก่อนว่าผมขึ้นเลเวลหกเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นไหม เพราะว่าชั่วโมงเนี่ยมันรู้สึกว่าจะบวก สาม บี เอ็กซ์ นะ ปกติมันจะได้ สิบถึงสิบห้า อันนี้มันก็แม็กสูงสุด สิบถึงสิบห้า อันนี้บวกสามมันจะเป็น สิบแปดไหม ถ้าเลเวลขึ้นเรื่อยๆนี่ก็น่าสนใจนะ ผมก็เน้นรับทุกชั่วโมงไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มันมีล็อกอินประจำวันนะครับ อันนี้ผมล็อกอินวันที่เจ็ดละ อันนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับ ผมก็จะเล่นไปเรื่อยขอแค่มันถอนจริงก็ถือว่าโอเคแล้ว จริงๆถ้าอยากได้ไวก็คือทำแบบสอบถามนะ แต่ว่าผมไม่เก่งแบบสอบถามนะ ส่วนใหญ่ผมมารีวิวซะมากกว่า แล้วก็กดรับชั่วโมงไปนะครับ ใครที่ถนัดก็ลุยเลยครับ แต่ว่าผมรับทุกชั่วโมงไปแล้วกัน วันนี้ผมก็เริ่มวันที่เจ็ดนะ ก็นับจากวันล็อกอินนะครับ คะแนนเพิ่มมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ประมาณเป็นเป็นเงินอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนต์นะครับอ่ะประมาณ สิบเจ็ด เซนต์นะ เพราะว่า หนึ่งพัน เท่ากับ สิบ เซนต์นะครับ หนึ่งหมื่น เท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์นะ ก็ได้ สิบเจ็ด เซนต์ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็รับไปเรื่อยอ่ะก็จะประมาณนี้ส่วนของอ่าแอป Bucksify นะครับอ่าตัวนี้สามารถหาโหลดได้ในส่วนของอ่า Play Store นะครับ มันจะเป็นรูปแอปตัวนี้หรือว่าผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับอ่า Bucksify ผมไว้ข้างหน้าหน้าตัวนี้นะครับ เป็นรูปตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ